สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าวันนี้นะคะ วันนี้นะคะแม่น้องเรก็ได้ผักบุ้งจากสวนนะคะ นี่นะคะ ก็จะผัดใส่ปลากระป๋องนะคะ ตอนนี้แม่น้องเรก็มาตำพริกกระเทียมหอมแดงก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะก็ เตรียมเปิดไฟตั้งกระทะเลยค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำมันลงไปนะคะ มากน้อยก็ตามความต้องการเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ผัดสักพักนะคะ เพื่อให้กลิ่น หอมกระเทียมที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ ก็มีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นนะคะ ผักบุ้งที่เราหั่นและล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ จากนั้นแม่น้องเรก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ ผัดผัดอีกทีให้เข้ากันค่ะ ให้ผักสลดนะคะ จากนั้นก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ ก็จะเทยากหน่อยนะคะ เพราะว่า เนื้อปลาชิ้นโตมากค่ะ จากนั้นแม่น้องเรก็ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยรสดีค่ะ จากนั้นก็เป็นซอสฝาเขียวนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ไว้ให้เครื่องละลายสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นแม่น้องเรจะใส่ซอสหอยลงไปนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันอีกทีนะคะ นี่นะคะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะคะ
มามิมามิจู
ค่ะลูก
มามิ
Yes
พี่
นี่นะคะก็เป็นอันเสร็จนะคะ ผัดผักบุ้งปลากระป๋องเช้าวันนี้ค่ะ น้องเรแม่น้องเรปล่อยให้เดือดสักหน่อยนะคะ เพื่อให้ผักเปื่อยสักนิดนึง นี่นะคะแม่น้องเรก็ปล่อยให้เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นก็จัดใส่จานเลยค่ะ นี่นะคะเมนูยามเช้าในวันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่น้องเรต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ